ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญครับเราไม่ได้พูดกันถึงการชิงชัยในสนามเลือกตั้งเท่านั้นเราพูดถึงงบประมาณพูดถึงความคาดหวังของคนในพื้นที่และหนึ่งในนั้นก็คือภารกิจด้านสาธารณสุขครับท่านผู้ชมครับทั่วประเทศไทยเนี่ยหลายจังหวัดรพสตซึ่งเป็นด่านหน้าที่อยู่ใกล้กับประชาชนมากที่สุด มีโอนย้ายไปอยู่กับอบจ.เป็นจำนวนมากนะครับติดตามจากรายงานครับ
บุคลากรในรพสตที่เพิ่มขึ้น ทั้งพยาบาล เจ้าหน้าที่ธุรการ เจ้าหน้าที่การเงิน รวมถึงแพทย์ที่มีวันออกตรวจมากกว่าเดิม เพื่อบริการประชาชนให้ครอบคลุมและลดการรอคอย นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากรพสตบางขะแยง โอนย้ายไปยังอบจ.ปทุมธานีได้ประมาณ สอง ปี เพราะก่อนหน้านี้ที่นี่ติดขัดเรื่องกำลังคน มีไม่เพียงพอ เพราะต้องให้บริการประชาชนประมาณ หนึ่งร้อย คนต่อวัน โดยไม่มีวันหยุด เมื่อโอนย้ายไปสังกัดอบจ.จึงทำเรื่องขออัตรากำลังคนเพิ่ม
ข้อดีของมันก็คือมีสายบังคับบัญชาที่สั้น สมมุติว่าเรามีปัญหาอะไรของท้องถิ่น ก็คือการทำงานเนี่ยข้อดีของการที่จะมาอยู่ฝั่งอบจ.อันนี้เราประเมินจากการที่เราทำงานมา ปัญหามัน มันแก้ไขณเวลานั้น แล้วก็ปัญหาของท้องที่แต่ละท้องที่ จะไม่เหมือนกัน สมมุติว่าตัวชี้วัดเราอยู่ฝั่งกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ ตัวชี้วัดหรืองานการสั่งการมันมาจากบนสูงสุด แล้วมันเหมือนกับเป็นนโยบายภาพใหญ่ของประเทศ ใช่ไหมคะ สั่งปทุมธานีกับสั่ง ทางขอนแก่นสุพรรณอะไรก็แล้วแต่มันก็คือจะยังเป็นนโยบายที่เราส่งตรงมาแบบนั้น เราก็ต้องทำงานเหมือนเหมือนกันตามตัวชี้วัดที่กระทรวงกำหนดมา
ความแตกต่างก็ก็โอเคนะก็ไม่มีอะไร ก็ปกติ ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็บริการดีค่ะ
การโอนย้ายรพสตไปสังกัดอบจ.เป้าหมายคือช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาด้านสุขภาพให้กับประชาชนตามบริบทของพื้นที่ที่แตกต่างกัน การโอนย้ายเกิดขึ้นมานานกว่า ยี่สิบ ปี จนถึงปัจจุบันก็ยังโอนย้ายไปไม่ถึงครึ่ง ด้วยปัจจัยหลายอย่าง เช่น ข้อกังวลเรื่องความไม่ก้าวหน้าในอาชีพ การถูกแทรกแซงทางการเมือง ความไม่พร้อมของอปท.และเมื่อโอนย้ายมาก็พบว่ายังมีข้อจำกัดระหว่างรพสตกับโรงพยาบาลชุมชน
ระบบ ที่เคยอยู่ด้วยกันกับโรงพยาบาลชุมชนนะ กับรพสตเนี่ยพอพอมาอยู่ต่างสังกัดเนี่ย รอยต่อตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่ ก็จะอาจกลายเป็นว่าจากเดิมสังกัดเดียวกันเนี่ยก็อาจจะ คุยกันง่าย พอต่างสังกัดปั๊บก็ มันอาจจะเริ่มต้องต้องคุยกันด้วยกระดาษต้องคุยกันด้วย หนังสือขอความร่วมมือหรือขอตัวโน่นนี่นะเพราะเพราะระเบียบหลักเกณฑ์วิธีการเนี่ยมันอาจจะ ก็เลยทำให้รอยต่อนี้ยังมีทั้งทั้งที่ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นข้าราชการด้วยกันเนาะ แต่จะอยู่คนในนี่อยู่ท้องถิ่นในนี่อยู่กระทรวง แต่ทั้งหมดก็ขึ้นกับรัฐบาลเดียวกันเนาะ ประเทศไทยอ่ะ ก็งงๆไหม
การเลือกตั้งนายกอบจ.มีส่วนสำคัญต่อการบริหารจัดการรพสต.ที่ถูกโอนย้ายไปสังกัดอบจ.ในด้านนโยบาย งบประมาณ และการบริหารงานบุคลากร ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพบริการด้านสาธารณสุขในชุมชน และยังเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกผู้นำที่สามารถกำหนดทิศทางการพัฒนาด้านสาธารณสุขในพื้นที่รวมถึงประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบและติดตามการบริหารงานได้ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน